แต่ก่อนความไขมันในเส้นเลือด285
โอ้ 285นะคะไขมันในเส้นเลือดนะคะ
แล้วก็ใช่ แล้วคุณหมอบอกว่าโอ๊ยไม่ดีเลยทำไมคุณไม่ขึ้นแบบนี้ก็ ตกใจว่าทำไมเรา เยอะขนาดผอมนะเนี่ย
ขนาดผอมนะคะขนาดแม่มดลุ่งผอมนะคะไขมันในเส้นเลือด
ขนาดผอมนะ 285
285ค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นความผอมนะคะ
แล้ว ก็เลยตัดสินใจกินกาแฟกับโกโก้ผสมกันสองอย่าง
ค่ะ
ตอนเช้าก็ลุกขึ้นมาแล้วก็กินเลยแล้วก็ อยู่ได้ประมาณไม่ถึงเดือนหมอก็นัดวันนัดจะเจาะเลือดใหญ่จะดูว่าไขมันนั้นเท่าไหร่แล้ว
ขนลุกเลยค่ะ
แต่พอไปถึงหมอบอกว่า โอ้ไปทำอะไรมาผลเลือด ไขมันในเส้นเลือดปกติแล้ว
โอ้สุดยอดไหมคะ285ดื่มกาแฟแม่มดแค่นะคะกับโกโก้นะคะผสมกันแค่เดือนเดียว่
ใช่ ใช
นะคะปก